สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติว่าด้วยการเรียนการสอนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์หลังภาวะการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติว่าด้วยการเรียนการสอนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์หลังภาวะการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดโดยมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนเพื่อเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และในโอกาสที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติได้ประกาศให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกที่มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม การประชุมวิชาการนานาชาติครั้งนี้จะเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับนานาชาติในหัวข้อการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ภายหลังภาวะการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพการเรียนการสอนทั่วโลก โอกาสนี้ทรงปาฐกถาพิเศษหัวข้อ Sustainable Development on Mathematics and Science Education in the Post-COVID nineteen Era หรือการพัฒนาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ศึกษาที่ยั่งยืนช่วงหลังโควิด สิบเก้า ทรงเล่าถึงประสบการณ์เกี่ยวกับการศึกษาที่ทรงพบว่าโควิด สิบเก้า มีปัญหาต่อการศึกษาเด็กอย่างไร การเรียนการสอนในถิ่นห่างไกล การเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งหลายภาคส่วนร่วมกันดำเนินการศึกษารวมถึงให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งคนยุคหลังโควิด สิบเก้า ทุกคนจำเป็นต้องเรียนรู้และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน และการงานแทบทุกด้าน ทักษะอาชีพของยุคโควิดมีความต้องการเชื่อมโยงข้อมูลที่มีอยู่ ทำให้เห็นความจำเป็นของการเรียนรู้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการ reskill upskill เพิ่มเติมทักษะที่มีอยู่ และเรียนรู้ new skill ที่จำเป็นต่อการทำงานในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการใหม่ๆ เน้นความสำคัญของการเรียนรู้อยู่เสมอ การต่อสู้กับเชื้อโรคที่มองไม่เห็น เป็นบทเรียนที่หลากหลายต้องปรับตัวให้เหมาะสม จัดการเรียนรู้แบบรอบด้าน ทั้งทักษะการปรับตัว การวิเคราะห์ และต้องระมัดระวังกับการใช้ชีวิตมากขึ้น ส่วนการศึกษายุคหลังโควิดที่ต้องระดมความคิดและการปรับตัว ตัวอย่างเช่นจัดการเรียนการสอนที่ไม่ใช่มุ่งสอนแต่ความรู้ แต่สอนให้เรียนรู้รอบด้าน ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้เป็นต้น โดยสิ่งที่ทรงบรรยายล้วนเป็นเรื่องสืบทอดพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่จะให้ทุกคนมีโอกาสได้รับการศึกษา ซึ่งผู้ที่มีโอกาสจากงานที่ทรงมีพระปณิธานนี้ควรจะช่วยให้โอกาสผู้อื่นต่อไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และนิทรรศการด้านการเรียนการสอนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ หลังภาวะการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้แก่ Talent Student กล่าวถึงผลกระทบของการระบาดต่อกลุ่มนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และแนวทางการแก้ปัญหา และการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนกลุ่มนี้ให้สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพ Inclusive Education แนวทางการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำที่ส่งผลให้การกระจายตัวของการศึกษาไม่ทั่วถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นักเรียนไม่สามารถเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดช่องว่างของการเรียนรู้ในสังคม และ Digital Transformation กล่าวถึงบทบาทของสื่อการเรียนรู้ด้านดิจิทัล ที่ช่วยบรรเทาปัญหาการเรียนการสอน ระหว่างการระบาดของโรคติดเชื้อและการศึกษาในปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตร นครสวรรค์และอุตรดิตถ์ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หกร้อยสี่สิบสี่ ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดพิจิตร โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในอำเภอโพทะเลสามครอบครัวซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว การนี้องคมนตรีได้ประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตรทั้งการรายงานการเกิดอุทกภัยการให้ความช่วยเหลือราษฎรซึ่งอุทกภัยเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้น้ำท่วมขังบ้านเรือนราษฎรถนนสิ่งสาธารณประโยชน์เสียหายใน สิบสอง อำเภอราษฎรเดือดร้อน สี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือนและพื้นที่ทางการเกษตร สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ ไร่ ซึ่งจังหวัดพิจิตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สองพัน ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดนครสวรรค์ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับราษฎรและเจ้าหน้าที่ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอชุมแสงจำนวนสามครอบครัวซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานที่ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งอุทกภัยเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้น้ำท่วมขังบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบ สาม อำเภอ สิบแปด ตำบล แปดสิบแปด หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน สองพัน ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตร หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ ไร่ จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจและช่วยเหลือจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภครวมทั้งที่พักอาศัยชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จากนั้นพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบ ถุงไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดอุตรดิตถ์ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยได้รับทราบองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านกกต้องตำบลฟากท่าสี่ครอบครัวซึ่งต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น การนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งอำเภอฟากท่าได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากทำให้บ้านเรือนราษฎรพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย สี่ ตำบล ยี่สิบแปด หมู่บ้าน ซึ่งจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจและช่วยเหลือจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ